ขอให้ลูกร่ำรวยด้วยเธอสาธุเออพี่ครับผมอยากจะเอาลำมาแก้บน
เอาลำมาเลยไหม
สักสามรอบฮะ
สามรอบคิดรอบละห้าร้อยนะ
ครับ รอบละห้าร้อย
อ่าพันห้า
ได้ครับพี่
โอเคโอเคเฮ้ยลำเตรียมตัวลำนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แต่มันมีแขนควงด้วยตอนผมบนอ่ะ
มีแขนควงเหรอ
ขาแกว่งแขนควงอะพี่
ขาแกว่งก่อนลูก
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมลูก ครึ่งรอบครึ่งรอบ ขาลูกปั๊บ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 จบครับ
ดีพี่
สวัสดีน้องไม่มีอะไรอีกอะ
เฮ้ย พอดี ผมบนเอาไว้ว่ามอไซค์อะที่บ้านมันหายนี่ยังไม่ถึงบ้านเลยเด็กโทรกลับมาบอกมอไซค์กลับมาอยู่ที่เดิม
เจอมอไซค์
ใช่
บอกแล้วศักดิ์สิทธิ์เห็นไหม
อ๋อ
แล้วบนอะไรไว้
ชาลีแชปปิน แต่ว่าคือชาลีแชปปินแต่งชุดไทย เจ้าพ่อวันนี้ลูกมาแก้บนด้วยชาลีแชปปินแต่นะพ่อเจ้าพ่อนะฉันมาแล้วจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เอาไปดูชาลีชิปปิน
ครับพี่
เป็นตลกใบ้เป็นตลกใบ้ เขาทาแป้งเขาทาแป้งไม่ได้ทาใส่มืออ่า ส่องกระจกส่องกระจกหล่อยังหล่อยังเอ้ยเอ้ยหล่อแล้วไปอ่า นัดแฟนไว้อ่า อ่าบอเบอร์
เฮ้ยลิเกฮูลูจะได้ดูอ่ะ
เฮ้ยลิเกฮูลูขอชุดใหญ่เลย สองพันนะพี่นะ
เอ้ยไม่ใช่ปัญหา
เออ วันนี้วันนี้สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ เย้เฮ้เฮ้เฮ้อาเฮ้อาเฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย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  ไอตัวนู้นเต้นผิวมาก
อ่า
ไอตัวนี้โยกไม่ไหวสงสัยจะหนักหัว
หมดรอบแล้วหมดรอบแล้ว เดี๋ยวเอาแล้วไปทำอะไรมาเนี่ย
บนเจ้าพ่อเอาไว้
บนว่า
ขอให้ผมสองคนเนี่ยลดความ
ไปบนบ้าบออะไรอย่างนั้นนะ
ผมจะลองของ
แล้วความจริงด้วย
ความคู่เลยพี่
บนอะไรไว้อะ
บนกระตั้วแทงเสือไว้พี่
กระตั้ว
ให้ครับผม
นั่งเลยดูกระตั้วแทงเสือแทงต้องตึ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 งกระตั้ว
ตีกาหน่อยเสือตีกาหน่อย
<laughs> ขำมากไหม